น้ำตาคลอ เบส เคลียร์ชัดสถานะตรงๆ เครียดหนักจนไม่กล้าออกสื่อ เป็นครอบครัวคนบันเทิงที่มีแฟนคลับไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับคำสิงห์ที่ล่าสุดคุณพ่อสมรักควงลูกสาว น้องเบส และลูกชาย น้องโบ๊ทมาเปิดใจผ่านทางรายการฮัลโหลซุปตาทางช่อง 7 HD ถึงประเด็นดราม่าต่างๆ งานนี้สาวเบสถึงกับยอมรับเสียงสั่นว่าจากเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาทำเอาเครียดไม่น้อย จนคุณแม่จะพาไปพบนักจิตบำบัดเลยทีเดียว น้องเบสตอบคำถามถึงเรื่องมีผลบ้างไหมเวลาไปที่โรงเรียน เบสบอกว่ามีผลมาก เพราะเป็นผู้หญิง ผู้หญิงจะมีความซุบซิบนินทากันเยอะ เมื่อพิธีกรถามว่าผู้ชายไม่กล้ามาจีบเพราะกลัวคุณพ่อหรือเปล่า เบสบอกว่าอาจจะใช่ ตั้งแต่เด็กๆ จะเป็นผู้หญิงมากกว่าที่จะชอบมอง ถ้าเราหน้านิ่ง เราหาเรื่องหรือเปล่า เราหยิ่งอะไรอย่างนี้ ซึ่งตอนนั้นก็ไม่เคยบอกพ่อเลย เรากลัวว่าพ่อเราจะไปจัดการเขา เราเลยไม่ฟ้อง ทุกอย่างจัดการเองหมด แต่ก็ไม่มีใครมาท้าตบท้าต่อย ไม่มี อดีตก็เคยมีเรื่องของการบูลลี่เกิดขึ้น โดนมาตั้งแต่เด็ก พอคนรู้จักเรา เขาก็จะมีแบบมาบูลลี่ว่าไม่เห็นสวยเลย หน้าก็ยาว ตอนเด็กอ้วนด้วย ก็จะโดนอ้วนด้วย ดำก็ดำ จะโดนบูลลี่ตลอด ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่รู้จะทำยังไง ตอนนั้นอยู่กับเพื่อนแค่สนิทแค่นั้น แต่ว่าใครที่ด่าเรา เราก็ไม่เอาตัวเข้าไปสนิท เมื่อถามคุณพ่อสมรักว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ คุณพ่อบอกว่าหันหน้าไปทางการเมืองแล้ว ตั้งใจไปพัฒนาบ้านเกิด เห็นว่าตอนเด็กๆฝ่ายปกครองเคยเรียกพบ เพราะเรื่องผู้ชายของน้องเบส น้องเบสบอกว่าก็มีค่ะ ตอนสมัยเรียนเราก็มีแฟน เดินกับแฟน เดินเฉยๆนะ มีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งมา แฟนก็ดึงมือเราหลบ ครูก็เรียกเข้าห้องปกครองบอกว่าจับมือกันไม่ได้นะ เป็นนักเรียน เราก็บอกว่าเมื่อกี้มอไซค์มา เขาเลยจับมือหนูหลบ หนูก็งงว่าหนูผิดอะไร เพราะคนที่จับคือผู้ชาย ทำไมไม่ไปด่าผู้ชาย ทำไมด่าผู้หญิง ไปที่น้องโบ๊ทบ้าง เห็นอย่างนี้ฮอตมากๆ สาวๆจีบเยอะ เห็นว่าเข้าทางโบ๊ทไม่ได้ ไปเข้าทางคุณแม่จริงไหม ช่วงแรกๆมีแบบผู้หญิงโทรมา เบอร์ติดต่องาน โทรมาแบบคุณแม่คะ หนูขอเป็นแฟนพี่โบ๊ทได้ไหม ตอนนั้นอายุห่างจากโบ๊ท 3-4 ปี แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครคุยด้วยเลย หนูไม่ห่วงเรื่องมีแฟน ถ้ามีเร็วก็จะได้รู้ว่าผู้หญิงบนโลกนี้มีแบบไหนบ้าง อยากมีก็มีไปเลย แล้วเรียนรู้เอา ความรักมันห้ามกันไม่ได้หรอก หนูเข้าใจวัยรุ่น พี่เบสตอบ เมื่อถามถึงดราม่าในชีวิตของน้องเบส เรื่องความรักก็ดราม่าเยอะอยู่พอสมควร เบสบอกว่าจริงๆก็มีเรื่องนี้แหละ เรื่องความรักที่โดนหนักสุด แต่ถ้าก่อนหน้านี้จะไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ เพราะคนจะจำว่านี่คือลูกสาวสมรัก แต่พอเรามีแฟนเป็นดารา ก็จะจำว่ามีแฟนเป็นดาราแบบคอมเมนต์นู้นคอมเมนต์นี้ จริงๆความรักไม่ได้เป็นคอนเทนต์ รักก็คือรักจริง แต่พอเราจะเซอร์ไพรส์แฟน เรารู้สึกว่าอยากเก็บภาพไว้เหมือนกัน ก็เลยเกิดการถ่ายคลิป ปกติหนูถ่ายตั้งนานแล้ว ถ้าตามตั้งนานก็จะรู้ว่าหนูถ่ายเป็นปกติ เมื่อถามถึงคลิปเซอร์ไพรส์เปย์หนักมากที่ผ่านมา เบสบอกว่าเขาให้หนูก่อน วันเกิดหนู หนูถามเขาว่าวันเกิดหนูเขาลงทุนเท่าไหร่ เขาบอกจำนวนเงินหนูมา พอวันเกิดเขา เราเลยให้คืนเท่านั้น ซึ่งอันนี้ทุกคนอาจจะไม่รู้ มันก็เป็นเรื่องของคนสองคนคุยกัน แต่ที่ทุกคนเห็นแบบของหนูมากกว่า เลยคิดว่าหนูเปย์เยอะกว่า ที่บ้านหนูสอนมาว่า ถ้าสมมุติว่าใครให้เรามาเท่านี้ เราต้องให้กลับคืนเขา เมื่อถามถึงราคาว่าแพงสุดเท่าไหร่ เบสบอกว่า ครึ่งล้าน500,000ค่ะ และเรื่องนี้คุณพ่อบอกว่าไม่ยุ่งอะไรที่ทำแล้วมีความสุขทำเลย เขาหาเองเงินของเขา หนูบอกพี่เขาตลอดเลยว่าถ้าไม่มีความสุขอยู่กับหนู ถ้าไม่รักกันแล้วหรือไม่แฮปปี้แล้ว เดินออกไปจากชีวิตหนูได้เลย หนูรู้สึกว่าหนูให้พี่เขาเต็มร้อยแล้ว ทุ่มเทและค่อนข้างที่จะเปิดกับความรักครั้งนี้ หนูไม่ได้ไปกักเขาหรือบังคับเขา ส่วนพี่ตรงๆก็บอกว่า เขาบอกว่าหนูอ่านคอมเมนต์เยอะ ตัวเขารักเรา เขาเลยอยู่กับเรา เขาบอกว่าอย่าไปอ่านคอมเมนต์เยอะ อีกหนึ่งกระแสหลังๆลงรูปน้อย ยังรักกันดีหรือเปล่าหรือเลิกกันแล้ว เบสตอบเรื่องนี้ว่า พอหนูลงรูปเยอะก็ว่าหนูอวด หนูก็เลยไม่รู้ว่าจะลงเยอะหรือลงน้อยยังไงดี ก็คุยกับพี่เขา เราก็คบกันส่วนตัวมากขึ้น เพราะพอเราเปิดแล้วคนก็จับผิดไปหมด ก็เลยแบบไม่ลงกันแล้ว แต่เมื่อถามว่าความรักครั้งนี้ยังดีอยู่ไหม เบสตอบสั้นๆว่าดีค่ะ และพิธีกรถามอีกครั้งว่าเจอดราม่าหนักมากจนหลังๆไม่ออกสื่อเลย สภาพจิตใจตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เบสบอกว่าคือเราก็เครียดมากและทำตัวไม่ถูก อยากมาออกรายการวันนี้ก็ทำตัวไม่ถูกว่าจะพูดยังไง อย่างพี่แอร์พูด เบสดูไม่ energy เลย ทุกครั้งที่มาออกรายการ หนูไม่รู้ว่าหนูต้องพูดยังไง เล่นกับพิธีกรยังไง เพราะหนูเล่นกับพี่แอร์พี่นุ้ย หนูไม่รู้ว่าหนูเล่นได้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าคนก็รุมด่าเรา มันเหมือนไม่เป็นตัวเอง ปัจจุบันก็คือค่อนข้างเครียดเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเวลาออกสื่อเราจะต้องอยู่จุดไหนทุกคนถึงจะพอใจ ไม่รู้ว่าเรามีแฟนแล้วมันผิดมากขนาดนั้นเลยเหรอ จริงๆเรื่องบูลลี่หนูไม่ซีเรียสเลย ก็จะมีแบบเรื่องความรักนี่แหละ คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากความรัก มันทำให้รู้สึกว่าหนูก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีแฟน ทำไมทุกอย่างมันรุมมาที่หนู แล้วมันไม่ค่อยมีความสุขเวลาที่มาออกรายการ ยังบอกแม่เลยว่าไม่อยากมาออกรายการเท่าไหร่ แล้วเมื่อก่อนเวลามาออกรายการทีวี หนูเล่นนู่นเล่นนี่ แล้วคนมาคอมเมนต์ว่าหนูตลกจังเลย หนูร่าเริงจังเลย แล้วทำไมวันนี้หนูก้าวร้าว หนูมั่นหน้าอะไรอย่างนี้ หนูก็เป็นหนูเหมือนเดิม คือตอนนี้หนูไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงแล้ว ทุกคนทักว่าหนูเรียบร้อยขึ้นจังเลย โตขึ้นปะเนี่ย ก็โดนนี่แหละค่ะ เลยไม่กล้าเข้าไปเล่นกับใครเท่าไหร่ เห็นว่าเรื่องนี้โดนบ่อยๆ คุณแม่บอกว่าเลยจะพาไปหานักจิตบำบัด คุณแม่บอกว่าใช่ค่ะ คือเบสเคยไปดูดวง หนูไม่กล้าถามเขานะ แต่ว่าหมอดูทักมาเลยว่าเป็นดวงที่เหมือนกับว่าคนจะไม่ค่อยชอบ ถ้าจะคบใครก็อย่าคบตามใจ ให้ดูนานๆ เขาก็เตือนมา หนูก็ถามว่าดวงคนไม่ชอบคือยังไง เขาบอกอยู่เฉยๆ คนก็มองมาไม่ชอบ เหมือนดวงเราไม่มีเสน่ห์ หรือไม่มีอะไรที่ทำให้คนรักหรือเปล่า สำหรับคนที่ไม่เข้าใจไม่เป็นไร หนูเข้าใจนะ เวลาหนูไม่เข้าใจใครสักคนหนึ่ง มันไม่เข้าใจไปแล้ว ไม่เป็นไรเลย ก็ฝากไว้ช่วยทำให้โลกนี้ใจดีกับเรา เราก็ต้องใจดีกับคนอื่นเหมือนกัน ถ้าเราอยากให้โลกนี้ใจดีกับเรา เพราะตัวหนูไม่เคยคอมเมนต์ด่าใคร คนที่คอมเมนต์อยู่ ถ้าจะด่ากัน ก็สมเหตุสมผล